อุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ของจีนกำลังพุ่งทะยานอย่างรวดเร็วเลยค่ะ โดยสำนักงานรอยเตอร์รายงานว่าอุตสาหกรรมแฟชั่น การศึกษาและอุตสาหกรรมอื่นๆของจีน ตอนนี้หันมาใช้เครื่องมือ AI ในการสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพในการผลิตในอุตสาหกรรมให้ดียิ่งขึ้น
All Member สุขรัวๆแลกลุ้นฟินๆ ใช้คะแนนเลือกลุ้นรางวัลผ่าน7แอป
จากข้อมูลที่เผยแพร่โดยกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของจีนพบว่าขนาดของอุตสาหกรรม AI หลักของจีนในปัจจุบันมีมูลค่าสูงถึง 5 แสนล้านหยวน หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 2 ล้าน5แสนล้านบาท โดยมีจำนวนองค์กรด้าน AI มากกว่า 4,400 แห่งด้วยกันค่ะ ซึ่งการพัฒนาอย่างรวดเร็วของ AI นี้เองก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต่ออุตสาหกรรมการผลิตที่เกี่ยวข้องกับสังคมและชีวิตประจำวันของผู้คน โดยบริษัทเสื้อผ้าแห่งหนึ่งในมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกของจีน ทีมงานที่รับผิดชอบด้านการส่งเสริมการขายออนไลน์ก็ได้เตรียมภาพแนะนำผลิตภัณฑ์ก่อนตรุษจีนบนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ ซึ่งรูปภาพที่จัดองค์ประกอบออกมาอย่างดีก็จะช่วยดึงดูดผู้ใช้ให้คลิกเข้าไปหน้าร้านเพื่อดูรายละเอียดผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามปกติแล้วสำหรับกิจกรรมส่งเสริมการขายขนาดใหญ่ มักต้องใช้รูปภาพหลายร้อยภาพ วงจรการผลิตจึงต้องใช้เวลามากกว่า 2 เดือนขึ้นไป แต่ด้วยปัจจุบันการถือกำเนิดของเครื่องมือรูปภาพที่สร้างโดย AI ทำให้การทำงานเหล่านี้ง่ายขึ้นมากค่ะ โดยทีมงานสามารถสร้างรูปภาพที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นสำหรับวิวัฒนาการของ AI ก็ยังได้ก่อให้เกิดบริการใหม่ๆด้วยเช่นกันค่ะ เช่นบริการหนังสือภาพสำหรับเด็กแบบดิจิทัลที่ผู้ปกครองสามารถเลือกธีมของเรื่อง ชื่อตัวละครเอก รูปลักษณ์ของตัวละคร และเนื้อหาที่ถ่ายทอดแบบเฉพาะเจาะจงได้ เช่นสร้างหนังสือภาพชวนให้เด็กๆรักการกินผัก โดยมีลูกของตนเองเป็นตัวเอกของเรื่องซึ่งทีมงานผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนี้เผยว่าด้วยความสามารถของ AI ทำให้บริษัทใช้เวลาพัฒนาแอปพลิเคชันเพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้น ทั้งที่มีสมาชิกในทีมเพียงแค่ 7 คน และปัจจุบันพวกเขาก็มีฐานผู้ใช้งานมากกว่า 300,000 คนต่อเดือนค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจที่ชี้ให้เห็นถึงตัวอย่างของอุตสาหกรรมต่างๆที่เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดตามความสามารถของ AI ในหลายๆประเทศนะคะดังนั้นอุตสาหกรรมจึงต้องปรับตัวให้ทันเพื่อความอยู่รอด โดยเฉพาะในยุคที่ AI กำลังมีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ